สวัสดีค่ะ วันนี้น้องน้ำหวานจะมาสรุปในสรุปจากไลฟ์ของคุณเอ็มสำหรับที่พี่ที่อ่านไม่มีเวลาดูทั้ง stream น้ำหวานสรุปให้ใน สาม นาทีจาก สาม ชั่วโมงค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ถูกใจ คอมเมนต์ และไปลุยกันเลย
สวัสดีพี่ๆชาวแร็กนาร็อกฝากกดติดตามกดใจให้คุณเอ็มด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ
หา quest หาคลิกง่ายๆ เข้าลิงก์แรกล่างคลิปนี้ กดแตะเพิ่มเพื่อน พิมพ์ในช่องแชทค้นหาคำที่ต้องการ เช่น quest เปลี่ยนอาชีพ ส่งรอสักครู่ แอดมินส่งลิงก์ตอบกลับ คลิกเข้าดูได้เลย เป็นเพื่อนกันที่ LINE โอ เอ เท่านั้น
เอาละค่ะ อีเวนต์ใหญ่ประจำปีกำลังจะมาแล้ว และแน่นอนว่าพออีเวนต์มาถึงคำถามที่ทุกคนสงสัยมากที่สุดก็คือ แหม ก็ของฟรีมันเยอะสักขนาดนี้ใช่ไหมล่ะคะ เป้าหมายหลักของเราเลยก็คือการสร้างตัวละครที่ใช้ประโยชน์จากของฟรีพวกนี้ให้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยที่สุด เพื่อปั้นให้เป็นเครื่องจักรปั๊มเงินในเกมชั้นดีเลยล่ะค่ะ เพื่อที่จะหาคำตอบของเรื่องนี้กัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกกลยุทธ์ที่ดีที่สุดกันแบบ step by step เลยค่ะ มาดูกันเลย
เติมเกม Lineage ทู Mobile ในราคาถูกที่สุดได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไว เติมได้ทั้งเว็บไซต์และ Line และยังมีบริการเติมเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เกมอื่นๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คแถมเพิ่ม แถม point สะสม ลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เติมเกมผ่อนได้ นานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมบน Line มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้ แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
โอเคค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวเลือกยอดฮิตที่หลายๆ คนน่าจะนึกถึงกันเป็นอันดับแรกๆเลยสำหรับสายงบน้อย ที่อยากจะปั้นตัวละครสักตัวเอาไว้ลง dungeon หรือล่าบอสเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คงหนีไม่พ้นสองอาชีพนี้ละค่ะ คือแน่นอนว่าทั้ง Paladin แล้วก็มือปืนเนี่ยเป็นตัวเลือกที่แบบแข็งแกร่ง แล้วก็ไว้ใจได้เสมอเลยนะ โดยเฉพาะสำหรับคนที่ใช้ของจากอีเวนต์เป็นหลัก แต่ถ้าน้ำหวานจะบอกว่ามันมีตัวเลือกที่ดีกว่า เฉพาะทางกว่าสำหรับการฟาร์มหาเงินโดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ คือถึงแม้ว่า Paladin กับมือปืนจะเก่งมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าเป้าหมายของเราคือการฟาร์ม map เพื่อทำเงินให้เร็วที่สุด บอกเลยว่ามันมีอยู่หนึ่งอาชีพค่ะ ที่โดดเด่นเหนือใคร ชนิดที่ว่าทิ้งห่างแบบไม่เห็นฝุ่นเลยล่ะค่ะ ใช่แล้วค่ะ นินจาสายกายภาพนั่นเอง ขอบอกเลยว่านี่คืออาวุธลับสำหรับอีเวนต์นี้อย่างแท้จริงเลยนะ เพราะมันให้พลังโจมตีที่มหาศาลมาก โดยการลงทุนที่น้อยนิด น้อยจนน่าตกใจเลยล่ะค่ะ ดังนั้นประเด็นสำคัญเลยก็คือ อาชีพนี้ถูกออกแบบมาเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดจริง ๆ คือมันทั้งเร็ว ทั้งแรง และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือไม่ต้องใช้งบเยอะในการเริ่มต้น เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าจะประกอบร่างสุดยอดนินจาตัวนี้ขึ้นมาได้ยังไง มาถึงหัวใจสำคัญที่ทำให้ build นี้มันโกง อุ้ย เก่งสุดๆกันแล้ว นั่นก็คือของที่ใส่นั่นเองค่ะ เพราะพลังทั้งหมดของมันเนี่ย มาจากไอเทมเฉพาะของอีเวนต์แค่ชิ้นเดียวเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งจากแหล่งข้อมูลเนี่ย เขาก็ได้ชี้เป้ามาให้เห็นถึง combo ลับที่ทำให้ build นี้มีประสิทธิภาพสูงมากเลยนะคะ นั่นก็คือการใช้ไอเทมที่สำคัญมากๆ สอง ชิ้นร่วมกันค่ะ และนี่คือพระเอกของงานเลยค่ะ ประดับ Dragon Chain ไอเทมชิ้นนี้แหละค่ะ ที่จะเปลี่ยน skill ปาดาวกระจายธรรมดาธรรมดาของเรา ให้กลายเป็นการโจมตีทีเดียวจอดที่รุนแรงระดับหลักหมื่นเลยทีเดียว และนี่คือเคล็ดลับสำคัญเลยค่ะ เราต้องมีมัน สอง วงเท่านั้น แต่เดี๋ยวก่อนนะ แต่ละตัวรับจากอีเวนต์ได้แค่วงเดียวใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ เราเลยจำเป็นต้องสร้างตัวละครขึ้นมา สอง ตัว เพื่อเอาประดับทั้งสองวงเนี่ย มาให้ตัวละครนินจาหลักของเรานั่นเองค่ะ เอาล่ะ พอเรามีของครบแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้วิธีการเล่น โอ้โห บอกเลยว่าง่ายแบบสุดๆไปเลยค่ะ ขั้นตอนมันตรงไปตรงมามากค่ะ แค่ใส่ของชิ้นหลักเข้าไป กด buff เพิ่ม damage นิดหน่อย แล้วก็เดินปาดาวกระจายฟาร์มได้เลย damage มันจะแรงมากซะจน monster ส่วนใหญ่ใน map เนี่ย ล้มลงในฮิตเดียว ง่ายใช่ไหมล่ะคะ มาถึงตรงนี้หลายคนน่าจะเห็นภาพชัดขึ้นแล้ว งั้นเรามาย้ำกันอีกทีดีกว่าว่าทำไมบิวนี้ถึงเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งสำหรับอีเวนต์ครบรอบครั้งนี้ คือมันเป็นความสมดุลที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วค่ะ เราได้ทั้ง damage ระดับ top tier ความเร็วในการฟาร์มที่สูงมากๆ ด้วยการลงทุนที่ต่ำสุด เพราะว่าเราใช้ของฟรีจากอีเวนต์เป็นหลักเลย เรียกได้ว่าคุ้มค่าทุกนาทีจริง ๆ แล้วนี่ก็ไม่ใช่แค่บิวที่ตีเฉยๆนะคะ แต่มันเป็นหนึ่งในตัวละครสายฟาร์มที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในเซิร์ฟเวอร์เลย โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับของที่ต้องใช้น้อยมากๆ เพื่อให้เก่งได้ขนาดนี้ สรุปง่ายๆก็คือ นี่มันมากกว่าแค่การสร้างตัวละครแล้วล่ะค่ะ แต่มันคือการสร้างเครื่องมือที่จะนำไปสู่อิสรภาพทางการเงินในเกมเลยทีเดียวคำถามสุดท้ายก็คือ พร้อมจะสร้างเครื่องจักรปั๊มเงินเครื่องนี้กันแล้วหรือยัง
สวัสดีพี่ๆทุกคน ฝากกดติดตามคุณเอ็มช่องเล็กแต่อย่างอื่นใหญ่กันด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ